กีฬาเวิลด์เกมเนี่ยเป็นอันนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่สิบสองแล้วนะครับ
ครั้งที่สิบสอง
ครับ
มีจะเริ่มการไอพิธีเปิดวันที่เจ็ดที่จะถึงนี้เองนะครับแล้วก็จะปิดวันที่สิบเจ็ดในเดือนสิงหาคมนะครับ
ครับ อืม ครับครับ
ครับ
เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติสำหรับชนิดกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในกีฬาโอลิมปิกครับ
คือคือทุกทุกชนิดที่จัดแข่งใน
จะขึ้นทุกปี
World Games เนี่ยกีฬาทุกชนิดเนี่ยจะไม่ได้มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับชนิดกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกเกมแต่จัดขึ้นทุกสี่ปีเช่นเดียวกับกีฬาโอลิมปิกนะครับ
อ่าฮะ อืมอืม ครับอ่าฮะ
อืม
โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อส่งเสริมกีฬาที่ไม่อยู่และความนิยมเท่าเทียมกับกีฬาโอลิมปิก
อื
เพื่อมา
ม
เพื่อให้มาดูแลในการแข่งขันเนี่ยยูยิสูมวยไทยเรือพายบางชนิดไอ้ที่มัน
อืมอืม
อืม
เป็นอย่างเช่นแคนูสลาลมพายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของกีฬาที่มันเราไม่ค่อยรู้จักแต่อยาก
ครับ
อืม
อา
ในอนาคตจะเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกในข้างหน้าเนี่ยก็อันนี้แหละเป็นเวิลด์เกม
ครับ
ใครรับรองครับ
ที่ได้รับการดูแลสนับสนุนจาก ไอ โอ ซี เช่นเดียวกันครับ
ก็เลยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลก็ดูแลพวกนี้อยู่ด้วยก็เป็นการเปิดโอกาสให้หลายๆชนิดกีฬาที่ยังไม่มีโอกาสแข่งขันบรรจุไว้ในโอลิมปิกก็ได้แข่งขันกันใน
อันนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
World Games แต่ก็แน่นอนว่าอย่างอย่างที่ผอ.ได้บอกนะครับว่าเริ่มต้นแข่งขันมาเนี่ยนี่นี่เป็นครั้งที่สิบสองใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบ
อืม
ใช่ครับ
คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็คือสี่กว่าสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับแข่ง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
แข่งสี่ปีครั้งเหมือนกับโอลิมปิกเกมส์และเท่าที่เห็นก็คือแข่งหนึ่งปีหลังจากจบจากโอลิมปิกเกมส์ก็มาแข่งขันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ